สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลูกอีสานนะเด้เหมือนเดิมนะครับวันนี้พามาดักหนูพี่น้อง ทุ่งนาครับ ปลาอ้อยครับไปทุ่งนา กับปลาอ้อยติดกันนะครับ ครับ มองนี้นะครับเราจะรอบเบิ่งหนูพี่น้องที่มีบ่ ครับกับหกหลังหนึ่งเทนไอไซครับ สองครับพี่น้องเงียบหอยเชอรี่ ครับที่เด็ดบ่พี่น้องอย่ามาติดตามไปน้ำกันเลยนะครับหกหลังกันดอกครับ มาลองลองเงียบบ้างนะครับ ลองเงียบหอยเชอรี่เขาทาบ่พี่น้องไป กันครับ สาม พี่น้องทางแปลนเดือดเดือดทางลาดยางของพี่น้อง พอจากหูนี้ หูนี้ มาดูพี่น้องสามหลังแล้วครับ ได้อีกสามหลัง เด็ดบ่เงียบหอยเชอรี่ครับ หนึ่งหู อืม อ่า อีกหูอีกนะครับ อ่ะเอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน ครับ ลงเลยครับนี่นี่ทาง มานบ่พี่น้อง อ่าหลังนะครับ หลังหกสี่หกห้าไอ้สี่หลัง สี่หลังประมาณหาครับสี่พี่น้องทาง นะครับทางครับ ทุกช่องนี่ไปเลยนะครับ ลองที่ได้ มีจักโตนโอ้มือพี่น้อง เป็นน้ำกันนะครับ ตักตรงนี้ละพี่น้องคุณ กลางทางเนี่ยนะครับ อ่าเบิ่ง หก เอ้ยหาหลังนะครับหาพอผิดหา ทางพี่น้อง ไปต่อหลังสุดท้ายมีหมักดักปะเนาะ โอ้หลังสุดท้ายนะครับพี่น้อง นี่ก็เอายอมเดียวจะมุนนี่นะครับ ครับหกหลังนะครับ จุ่มอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องนี่นี่นะครับใกล้ๆกัน อีกหลังนึงนะครับจุ่มมาน้ำมุนนี่นะพี่น้อง เฮียบอกหอยมันฉีดเด็ดคือคำเพิ่นว่าบ่พี่น้องหอยเชอรี่ เดี๋ยวอื่นสอบมารอลุ้นน้ำกันนะครับมาติดตามกันมาที่เดี๋ยวจะโต ไปแค่นี้แรกนี่ก็ดีกลับบ้านก่อนนะครับ ครับบัดนี้มาพ้อกันยามมื้อเช้านะครับเช้าแล้วมาพ้อกันมาลุ้นเบิ่งจะได้จักหลังอากาศก็ครึ้มๆนะครับหกโมงกว่าๆแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกครับเช้านี่ก็เป็นรินๆย่อยๆนะครับ มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่นะครับ หลังแรก ฝนตกเอ้า หนึ่งผ่าน ครับหลังแรกเบิ่งหลังสองใส่ใกล้ๆกันนี่นะครับ หลังสองบ่ติด เบิ่งมันสิมีจักโตพี่น้องหนูควายนี่ ใส่ไปหกหลังควายเดียวนี่แหละครับจุ่มกันไว้นำหมู่นี้ สองแล้ว สาม นี่ก็บ่ติด สาม สามแล้วสี่ นี่ครับสี่ฝนตกพี่น้องหนูเปียกสี่ สี่ ได้สามได้สอง อืมหลังนี้ลั่นแต่บ่อยู่เนาะครับ ลั่นแต่บ่โดน หลังหนึ่งหลังสุดท้ายอยู่ทางไหนเนาะว่าจั่งใด โอ้เหี่ยเบิดได้จั่งใดพี่น้องเหี่ยหอยเบิด หนูบ่ถูก <laughs> อิหยังเอาไปกินหมดเอาไปกินบ่ นี่ครับหกหลัง ผลงานหกหลัง หกหลัง นี่หกหลังได้สองตัวครับพี่น้อง ตัวรุ่นๆครับหนูรุ่นๆนะครับ รุ่นๆกำลังกินนะครับนี่ กำลังวิ่งกำลังสิผัดเผ็ดก็ได้ครับ เปียกฝน ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้สันในด้วยครับสวัสดีครับ